สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ นะครับเหตุการณ์ที่พี่น้อง เห็นอยู่นี่ผมผมคือได้ถือเอ่อหมูกระทะพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับ อันนี้ครับ
ได้หมูกระทะน้ำเพชรไปนี่ครับ
อันนี้ทำหน้าที่เป็นรับมาเป็นผู้รับมาครับส่งต่อ แม่ แม่กุญแจรถแม่อยู่ไหน เอาเลยไม่เอาเหรอโอเคครับจะไปเอาน้ำนะ นะครับผมวันนี้เป็นวันพิเศษครับวันเกิดพี่เบียร์นะครับแล้วก็พี่ต่อน้อยนะครับวันเกิดพี่ต่อน้อยคือยี่สิบ หกเฮ้ยยี่สิบเจ็ด สุขสันต์วันเกิดพี่เบียร์นะครับนี่ ดีไหมเฮีย โอ้ยนี่ห่วงแต่น้ำแข็งใสกระไดพะยายเอ็ม <laughs> เดี๋ยวนะครับ แม่ดานะครับมอบภารกิจให้ผมนะครับเซอร์ไพรส์พี่ต่อนะครับ อ่าวันเกิดเพิ่นนะครับ <coughs> นี่น้ำสีแพ็ค อ่าแม่ดาเอ่อ มอบเป็นของขวัญวันเกิดคือเค้กหนึ่งก้อนแล้วก็หมูกระทะยี่สิบชุดเลี้ยงแดนเซอร์ นะครับแล้วก็น้ำเปล่าสี่แพ็คขอแรงหน่อยครับขอยกน้ำช่วยหน่อย น้ำเปล่าสี่แพ็คแบ่งกันเด้อ ฮัลโหล ได้ยินบ่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ครับ น้ำเปล่าอ่า น้ำเปล่ามันมีอยู่สี่แพ็คแบ่งกันนะครับ น้ำเปล่าส่งตัวแทนมาเอานะครับ เมพด บอกคนมาเอาด้วยน้ำเปล่าน้ำเปล่าแบ่งกันครับ <coughs> แบ่งกันนะครับเป็นหมู่ น้ำเปล่าครับขอบคุณแม่ดามากครับน้ำเปล่าสี่แพ็คหมูกระทะยี่สิบชุด
โอ้ยมันหนาเมื่อบ่ได้
หมูกระทะยี่สิบชุด แล้วก็เค้กแล้วก็นี่เดี๋ยวไปหาเจ้าของวันเกิดกัน เจ้าของวันเกิดมาเจ้าของวันเกิดแล้ว Happy birthday to
ขอบคุณค่ะ
you นี่
อุ้ย
ค่อยแลนหัวหมุนเมื่อนี้ค่อยแลนหัวหมุนมาสั่น
สะอ่อนให้
<coughs> ทำให้เลยนะครับแม่ดาครับ
ขอบพระคุณแม่ดานะคะ
เมื่อนั้นทักมาเด็กเดินสอบแล้วบอกว่า ลูกนอนหรือยัง
เออ
แม่มีภารกิจจะให้ทำวะนะอย่างน้อวันนี้ภารกิจ
บอกแล้ว
วันนี้มอบภารกิจดีๆได้ไหมดา
ที่แอกก็บอกว่าอันแล้วถามเหรอแม่ไม่แม่ไม่เลี้ยงแล้วนะ
เชื่อ
โอ้บัดก็เลยว่าได้คิดอีหยังไง
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์โอ้โหแบบ
แล้ว
ตกใจ
ก็ตอนเย็นก็ไปซื้อเค้กแล้วก็สั่งหมูกระทะไว้ยี่สิบชุดแล้วก็ซื้อน้ำไว้
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์สุดๆเลยมื่อนี้แหละ
นี่
อู้จะตกใจ
สุขภาพแข็งแรงครับพี่ต่อสุขสันต์วันเกิดนะครับ
อีดี ค่ะ
มีสุยาง
<laughs>
เครื่องน้ำเครื่องติม
เทั้งน้ำแข็งใสเทั้งน้ำเทั้งอันหมูกระทะให้แดนเซอร์ทุกคนขอบพระคุณแม่ดาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ
นี่
อวยพรวันเกิดนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆเฮงๆปังๆครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
นี่บ่บอกฮอดไผบ่บอกบ่บอกฮอดคุกไก่บ่บอกฮอดผู้ใดเลยบอกไม่กี่คน
นี่ก็โอ้
เพราะว่าแกบอกว่าให้เซอร์ไพรส์
อีหลี แต่ตอนเอาเค้กมานั่นมื้อนี้ Happy Birthday มันเกิดไอเบียร์ก็เลยบ่ได้คิดหยัง
ก็เลยร่วมร่วมกันเลยนะครับ
ก็เลยว่าเออเป่าน้ำกันเพราะมื้อนี้กับของนางนำ
รวมกัน เออ แม่น แล้วก็ตอนแรกว่าสิบ่บอกไผย่านเฮ็ดบ่ได้แม่บักหลายนึงแม่ของมันหลายโพดเจ้าของยันแล่นผู้เดียวของผม
แบบ ก็เลยไปจีบคู่ไก่บอก
ก็เลยไปบอกแม่โดมก่อนบอกแม่โดมแล้วบอก
เกิดมาฝากเจ้า
อุ้ย
ก็คืออยู่แต่ตัว
อุ้ย รุ่นนี้ต้องขยายสุดขยายสุดต่อผ่า ก็ถือว่านี่เด้กินน้ำกันพี่น้องโอ้ความสุข
แม่นะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจ
ขอบคุณแม่ดามากๆครับแล้วก็ส่งกำลังใจวันเกิดด้วย
แมน
นะครับมัน
ฮะ
วันเกิดก็ต้องใส่ชุดวันเกิด
อุ้ย
นี่บอก
ไม่ใช่ชุดวันเกิดแม
เชิญ่เกิดอหย่าง
ป้าหำนะแม่
โอ้ยบอ
เอาก็วันเกิดก็ต้องใส่ชุดวันเกิด
อยากอาย
เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของเก็บเก้าอี้ก่อนครับพี่น้อง นี่วันนี้ อุ้ยพูดไทยยังดีจะดังไฟไหมพี่จะก่อไฟ
เอ้ยดังไฟ โดนดังไฟนี่แหละครับคนดังเลยนี่ คนดัง
คนดังคนดัง ป่ะเฮาเก็บของเมียนของกันโอ้รถอีหน่อยข่อยคือจอดไว้ยังสีนอกบาทเลย อันนี้ของใครครับโทรศัพท์ใครเนี่ย อ่ะเฮาเก็บของกันโอ้
จีนไปไม่เอา
นั่นเด้ศาสตร์โอ้ยศาสตร์ยางมันบ่มีเจ้าของหลายโพดนั่น ศาสตร์ยางมีเจ้าของเนี่ยแม่นยโพดเอามาปูไปทีละ <coughs> บักหลายเลยนั่น
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
นี่ ว่าลืมไปมื้อนี้มีห่อน้ำแข็งใสผู้เอ๋
ตามไปบ่ได้เพราะฉันบ่มีรถไป
หลายแนวแห้ง
ฮะ
หลายแนวเอี่ยอิ่มหนำสำราญดีแล้วล่ะเป็น
เออสัน
เป็นน้ำใจให้น้องๆเนาะ
แม่น
ของมันแม่โดมก็ได้ไอ้ไก่ไปของแม่โดมปะ เอา
เอา
เอาฮะ ยับกลับกลับก็เย่เอ๋เย่เอ๋
ไว้มาส่งก็ได้ดอก
เออ
ส่งก็ได้ตัว
โอเคโอเคตามนั้นเลย
ภาษาอยู่น้ำกันอยู่ไหม นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจะได้
มิจะมาเป่าเป่า
นะครับ โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งวันแล้ว เสร็จไปหนึ่งวันแล้ว เสร็จแล้วไปไปกินน้ำมู อันนี้หมู่ไหนนี่หมู่ไหนนี่หมู่สามเหรอ
หมู่สาม
โอ้โห วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับ
แล้วเตงไม่ต้องคิดมากเดี๋ยว
โอ้โอ้ ปาด โอ้ เห็นไฟแหกก้าวะเนี่ยนี่ นี่เค้กนะครับอันนี้ไปซื้อมาเองกับมือนะครับ
เอาอันนี้ออกไปก่อน
ฝากนะครับพี่น้อง
เอาตัวนั้นเข้ามามา
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณแม่ดามากๆนะครับขอบคุณหนึ่งพันคะแนนจากแม่ดาด้วยนะครับที่มอบให้และขอบคุณหลายๆครับที่ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็ มอบให้ผมรับภารกิจเซอร์ไพรส์ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับ <coughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ